ฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิป Pick a ปกถือรูปไพ่แต่ว่า เราจะต้องถือ deck ก็คือ pick a deck pick a deck Pick a card ก็ได้ <laughs> Pick a deck ดีกว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิป Pick a deck วันนี้มาในหัวข้อ ภายใน ก่อนถึงสิ้นเดือนเขาเรียกอะไร3เดือนสุดท้ายโค้งสุดท้ายไหม โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีอะไรเงี้ยจักรวาลจะเหวี่ยงใครเข้ามาในชีวิตหรือเปล่าแบบ อันนี้เน้นๆไปทางความรักคือเน้นๆไปทางแบบ 100% ไปที่ความรักเลยอะไรเงี้ยแบบคนโสดแบบความรักไปเลยอ่ะแบบว่า โค้งสุดท้ายก่อนถึงสิ้นปีจักรวาลจะเหวี่ยงคนรักมาให้สักคนหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยส่วนสำหรับใครไม่ get ก็ประมาณเหมือนว่า3เดือนสุดท้ายเนี่ยจะมีคนเข้ามาหรือเปล่า feel พัฒนาความสัมพันธ์ แสงแล้วมั้ย <laughs> แสงครบไปทั้งหมด โอเคก็มีตัวเลือกให้เลือกทั้งหมดอยู่3กอง จะเริ่มจากฝั่งซ้ายนะ อุ๊ย แป๊บนึงนะ <laughs> นี่ ดูเห็นไหม ใส่ <laughs> เสื้อสีชมพูด้วยเต็มที่สีชมพูความรักสีชมพู3กองนะแล้วก็อาจจะต้องแล้วก็ช่วงนี้อาจจะต้อง <coughs> ถ่ายคลิปหน้าตัวเองไปก่อนเพราะว่าถ่ายคลิปไพ่แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะไม่มีความเป็นตัวเองเลยอ่ะก็เลยจะถ่ายหน้าตัวเองไปก่อนให้แบบว่า ให้เราเริ่มชินเดี๋ยวเราจะนี่ แล้วยังเลือกหรือยังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขอเริ่มจากคนที่เลือกกล่องแรกเลยนะ ขอดูเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณแล้วก็คำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณหน่อย วิอะไรเนี่ย น้ำหก <laughs> ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคนที่มาเลือกกองที่หนึ่งรวมถึง คำใบ้กับตัวเขาหน่อย Page of Cups Nine of Cups กับ เฮ้ยไพ่ถ้วยกลับหัวหมดเลยว่ะ มี9เหรียญกลับหัวเข้ามาด้วย4ใบนี้คือกลับหัวหมดเลย <coughs> โอเค ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณอาจจะเป็นมีนกรกฎพิจิกเน้นๆไปที่กรกฎ <coughs> ขออภัย Sweden หนาวแล้วตอนนี้แสบคอ เน้นๆไปที่กรกฎ กับพิจิก รู้สึกมันรู้สึกเหมือนมีมีนด้วยอะแต่เน้นไปที่กรกฎกับพิจิก แล้วก็ คำใบ้ อย่างแรกก็คือ มันกลับหัวหมดเลยอะมันแปลก เป็นคนมีเจ้าของมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย ถ้าแล้วถ้าเกิดเป็นคนมีเจ้าของอยู่แล้วแบบว่ามีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือเข้ามาดูทำไม ถ้ามีเจ้าของมีแฟนอยู่แล้วไม่ต้องเข้ามาดูนะคลิปนี้เป็นของคนโสดล้วนๆเลย <coughs> แต่คำใบ้ที่เห็นได้หลักๆก็คือดูตอนนี้ดูไม่ค่อยอินกับ ใช่ว่าไม่ค่อยอินกับชีวิตไหมดูไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตเท่าไหร่ดูชีวิตดูมีปัญหาอะไรเงี้ยแล้วก็ดูไม่รู้ว่า จะแก้ยังไงดีจะเริ่มจากตรงไหนดีอะไรเงี้ยมันก็เลยดูแบบว่า ก็เลยดูไม่อินก็เลยดูแบบเหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆประมาณเนี้ยกับชีวิตตัวเอง <coughs> ยังไม่ได้มีใหม่ๆอะไรยังไม่ได้มีอะไรมากเหมือนฟีลประมาณว่า ชีวิตวนลูปประมาณนั้น โอเค หรือบางคนอาจจะกำลังทำตามความฝันอยู่ แบบว่าเคยวางแผนอะไรไว้เงี้ยตอนนี้กำลังทำอยู่แต่อาจจะยังไม่ happy เท่าไหร่แบบ เหมือน feel ฝืนๆตัวเองทำอะไรเงี้ยไหม <laughs> ก็เป็นไปได้อาจจะเป็นเรื่องลดน้ำหนักก็ได้ที่ต้องฝืนตัวเองหน่อย แต่มองว่าตอนนี้ดูไม่ค่อยอิน แต่ที่เห็นหลักๆก็คือดูไม่ค่อยอินกับ ชีวิตตัวเองเพราะว่าดูมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงอะไรเงี้ย แต่ดูมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่ก็นั่นแหละ โอเคโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้ว้าว เฮ้ย คือเมื่อกี้จะตัดเอาไพ่2อัน แล้วทีเนี้ย Devil มันติดมือขึ้นมาแล้วก็มี The Sun แล้วไม่รู้ว่า คือมันติดประมาณแบบนี้ มันอย่างเงี้ย <laughs> แล้วคือไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเป็น The Sun หรือมันเป็น The Devil วะ แป๊บนึง แต่ไพ่ขึ้นแบบว่าอุ๊ย ตอนแรกดีนะ ทำไมไพ่ขึ้นอย่างนี้ ไพ่ขึ้นว่า มันจะมีคนเข้ามานะ คนคนนี้ มันจะมีคนเข้ามา คือไพ่ไม่ได้ขึ้นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรตัวคนที่เข้ามาเลย แต่ไพ่ขึ้นเหมือน feel อีกฝั่งหนึ่ง เหมือนเป็นเพราะว่าเขาอะมีแฟนอยู่แล้ว คนคนนี้ที่เข้ามาเขาอะมีเจ้าของอยู่แล้ว คือตอนแรกที่ ไพ่ขึ้นเนี่ย ไพ่ขึ้นสามถ้วยใช่ไหมมันอาจจะพูดถึงเรื่องอายุที่เท่ากันแบบ อยู่ที่แบบสถานที่ใกล้ๆกันก็ได้อะไรเงี้ย แต่พอปั๊บพอมันขึ้นมามันมีเก้าดาบขึ้นมาด้วยอ่ะ มันมีเก้าดาบขึ้นมาด้วย แล้วก็หลังสามถ้วยเนี่ย มันขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ย เป็น Queen of Wands ซึ่งหมายความว่าอะไร นั่นแหละ มันหมายความว่าคนที่เข้ามา มันมีสิทธิ์สุ่มเสี่ยงที่จะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ที่เข้ามาในชีวิต เรา ดูจะเป็นฝ่ายเราแหละที่ชอบเขาเหมือนฝ่ายเขาเข้ามาแล้วเขาแบบว่า ยังไงอ่ะเขาเข้ามาเหมือน จะบอกว่าไม่ได้เข้ามาเพราะความรักก็ไม่ได้นะ มันเหมือนเขาเข้ามาเพื่อเขาต้องการอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่อง make love ก็ได้ <laughs> น่าจะรู้นะว่าความหมาย make love ในที่นี้ความหมายคืออะไร อาจจะมาแค่เรื่องอย่างนั้นก็ได้อะไรเงี้ย หรืออาจจะเข้ามาเพราะว่าเหมือนแบบ ยังไงเหมือนเห็นเราดูเป็นคนที่น่าคุยหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ต้องคิดมากนะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องแบบว่า เฮ้ยใครจะเข้ามาจากนี้ก็คือมีเจ้าของไปแล้วหมดเลยไม่ใช่ ไม่เชิงนั้นหรอก ไม่ต้องคิดมาก คือถ้าเกิดบทที่เรามันจะมีแฟนเมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็จะมีเอง มันยังไม่ถึงช่วงของเวลา มันเป็นเรื่องของดวงดาวด้วยแหละว่าที่ดวงดาวเขาก็จะโคจรไปเรื่องของตามแผนภูมิวันเกิดใช่ปะ birth chart อะ นั่นแหละ ถ้าเกิดมันยังไม่ถึงเวลาดาวยังไม่ตกในตำแหน่ง ดาวมันยังไม่อยู่ในตำแหน่งที่แบบเราเหมาะที่จะมีคู่แล้วอะไรเงี้ย ยังไงมันก็ไม่มีหรอกถ้าง่ายๆก็คือถ้าเกิดมันยังไม่ถึงเวลายังไงมันก็จะไม่มี ไหนมีอะไรอยากจะบอกคน กองที่1ไหม ลอยไปแล้วจากกองที่3 Queen of Wands กับหัว Knight of Wands กับหัว 10ไม้เท้ากับหัว The Strength ตั้ง โอเค แต่อย่างน้อยๆเนี่ย แต่อย่างน้อยๆ คุณก็จะกลายเป็น feel independent นะ เป็นคนที่ independent อะ แบบว่า อย่างน้อยอะท้ายๆใน3เดือนนี้อย่างน้อยมันก็ยังที่แบบว่าคุณแบบเอาว่าถึงจะไม่มีคนรักแต่อย่างน้อยก็ยังเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น เห็นชีวิตตัวเองมันดีขึ้น เพราะว่าเกิดจากการที่เรารักตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณจะเห็นสิ่งนั้นมากขึ้นภายใน3เดือนนี้ แล้วก็อะไรที่มันเป็นเรื่องปัญหาอาจจะเป็นเรื่องของงานก็ได้ที่แบบแบกรับภาระไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่แบบเราต้องแบกรับภาระเดี๋ยวมันจะคลี่คลายขึ้นคลี่คลายคลี่คลายขึ้น มันยังไม่ใช่แต่มันใกล้แล้วมันหมายความว่ามันยังไม่ใช่หรอกที่เราจะได้เจอใครสักคนแต่ว่ามันใกล้แล้วอาจจะแบบ ถัดไปอีกปีนู่นอะไรเงี้ย ได้เหมือนกันโอเคก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย <coughs> โอ้ย ไปต่อกับคนที่เลือก The Light Seer Tarot ทำไม ทำไมมา เรามาดูกันขอดู energy ของชาวกองที่2ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณแล้วก็ energy ของคุณในตอนนี้หรือคำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณนั่นแหละ ไม่สบายที่ไทยหนาว ที่ไทยหนาวไหมน่าจะร้อน <laughs> น่าจะร้อนไม่น่าหนาว ว้าว Ace of Pentacles Ten of Wands กับหัว ห้าไม้ทับห้าดาบกับหัว Five of Swords กับหัว Seven of Swords กับหัว Devil กับหัว very good very good very good ก็คือ คุณอาจจะมีลัคนาราศีธาตุลมเน้นๆมิถุนตุลกุมเน้นๆเลย เน้นไปที่ธาตุลมธาตุลมขึ้นมาธาตุลมขึ้นมาเยอะมาก มีธาตุลมแล้วก็ธาตุดิน เน้นไปที่มังกรมังกรพฤษภ มังกรพฤษภมิถุนตุลกุมแล้วก็เมษ อ่ะมังกรพฤษภมิถุนตุลกุมเมษนี่คืออาจจะเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณ แล้วก็คำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณนะคุณดูจะชิวๆกับชีวิตเนาะดูเหมือนว่าดูชิวๆกับชีวิตอะดูไม่ได้อะไรมากดูไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรมากไม่ได้มีปัญหาให้แบกรับไม่ได้มีเรื่องให้ปวดหัวไม่ต้องมีเรื่องที่แบบระแวงไม่ต้องมีเรื่องแบบอะไรที่มันระแวงอะคือแบบดูชิวๆอะไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรแล้วคือแบบอ๋อชิลแล้วโว้ยอะไรเงี้ยพี่แบบ แล้วก็ตั้งคำถามด้วย แบบว่า นี่คือชีวิตแบบ high life ป่ะแบบว่าเรากำลัง living in the high life หรือเปล่าเดี๋ยวแบบ high life มันคือเหมือนว่าจุดสูงสุดของชีวิตหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็ยังอยู่ในจุดสูงสุดของชีวิตหรือเปล่าแล้วก็บางคนอาจจะเพิ่งได้รับ เห็นปะได้รับโอกาสใหม่ๆได้รับอะไรใหม่ๆที่เข้ามาเหมือนเพิ่งมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตอะ เหมือนเพิ่งมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตแต่ว่าไพ่มันขึ้นอย่างเงี้ยเอามองว่าน่าจะเป็นพวกแบบว่า ของมีค่าหรือไม่ก็เงินซะมากกว่าอะไรอย่างนี้ อาจจะเพิ่งได้รับ หรือกำลังจะได้รับก็ได้ ถ้ากำลังจะได้รับจะไม่เกิน5วัน 5วัน7วัน10วัน เร็วสุดเป็น2วันด้วย มา ขอดูว่า อะไรนะหัวข้อ <laughs> นั่น โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายก่อนถึง ก่อนจบปีนี้โค้งสุดท้ายก่อนจบปีนี้จักรวาลจะเหวี่ยงใครเข้ามาในชีวิตหรือเปล่า จะมีแฟนกับเขาสักทีไหมนะไหนดูซิ กองที่สอง เห็นไหม จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ จบอะไรนะ High Priestess Seven of Wands จะมีการเริ่มต้นใหม่ไหมมี จะมีการเริ่มต้นใหม่ <coughs> ขอดื่มน้ำแป๊บนึง เดี๋ยวจะมีลำ <laughs> เดี๋ยวจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นไม่ต้องทำอะไรมากนั่งอยู่เฉยๆไปเดี๋ยวเขามาพยายามเอง เดี๋ยวเขามาพยายามเองแต่อาจจะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ใช่ยุ่งยากใช้เวลานานเป็นความสัมพันธ์ที่ใช้เวลานานไม่นิดนึงนานนานเลยอะแต่แบบว่าแต่ในระหว่างทางที่เราดูกันเนี่ยมันก็มีความสุขมันก็ดู happy มันก็แบบเอ้ยมันก็เข้าถึงกันได้อะไรเงี้ย มันดูแบบว่าดูเป็น แบบ self being เขาเรียกว่าเป็นตัวเองได้ดูเป็นตัวเองได้ดูแบบ ไม่ได้กดดันกันอะ มันดูชิลๆมันดีจนถึงขั้นแบบว่ามันดีจนถึงขั้นที่ว่าเฮ้ยมันจะมีหรอคนคนหนึ่งที่ดีได้ขนาดนี้แล้วก็มานั่งเครียดกับตัวเองแล้วว่าเราเหมาะกับเขาหรือเปล่า ผู้ชายเขาเข้ามาประเคนขนาดนี้แล้วเราไม่ต้องคิดมากว่าเหมาะกับเขาหรือเปล่า ตีเลย แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่ดูแล take care ดีนะเป็นคนที่ใส่เปย์ด้วยแต่ไม่ได้ใส่เปย์แบบขนาดนั้นอะแบบเปย์เท่าที่จำเป็นมากกว่าอะไรเงี้ยไปกินข้าวเรื่องกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าสมมติแบบ feel นานๆเปย์ทีได้ไหมได้ feel แบบว่า ไม่ใช่เพราะว่าเขาจนเขา poor เขาถังแตกไม่ใช่มันเป็นเพราะว่าเขาอะ ยังไงดีเขา ไม่ค่อยเห็นคุณค่าของการเปย์มั้งอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเปย์เท่าที่จำเป็นดีกว่าอะไรเงี้ย ดูเป็นคนที่ดูแล take care ดีเป็นคนที่รับฟังไม่ต้องมโนเดี๋ยวมโนให้ ดูดวง เอาชิวๆสบายๆเนาะ แล้วก็คนนี้เป็นคนที่ festival นิดหนึ่งเป็นคนที่ ชอบเดินทางเป็นคนที่ชอบเดินทางมากๆเขาเป็นคนที่ชอบเดินทางนะแล้วแบบ มันเห็นภาพที่แบบสมมติเราขึ้นอยู่บนรถใช่ป่ะมันมีการแบบลูบไล้ที่มือกัน แบบนั้นเลย เดี๋ยวมาดูให้เดี๋ยวมาดูให้ <laughs> ก็ ขอเอ๊ะมันมีเดือน มันมีอะไรเกี่ยวกับกันขึ้นมากันยาปีหน้าปะ <laughs> กันยาปีหน้าปะได้คบกันอะไรเงี้ยหรือไม่ก็เขาอาจจะเป็นแบบ ชิวราศีกันลัคนากันดาวจันทร์กันอะไรเงี้ย หรือเกิดในเดือนราศีกันก็ได้อะโอเคไพ่มีอะไรจะบอกกองนี้ไหม เอา โอเคไพ่มีอะไรอยากจะบอก กับหัวมวลเลยไพ่ไม่มีอะไรอยากจะบอกแล้วโอเคขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าอุ้ย ไพ่ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย กองที่เท่าไหร่วะ กองที่3 <laughs> ยินดีต้อนรับทุกคนที่เลือกกองที่3หรือ The Modern Witch Tarot กองนี้ กอง2ดีมากเลยอ่ะ เรามาดูกัน มาอุ้ย มาดูกัน โอเค ขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคนที่เข้ามาเลือก กองนี้หน่อย แป๊บนึงนะขอนี่ให้ก่อน เมื่อกี้เห็นไพ่ใต้สำรับ มาขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ ของคุณหน่อยแล้วก็ energy แล้วก็หรือคำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณ โอเค พร้อมแล้ว <coughs> ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณอาจจะเป็นกุมมิถุน อ่ะฮะ เดี๋ยวนะ ตุลกุมสีไม่ใช่กุมมิถุน ตุลกุม มังกร หรือพฤษภ อ่ะตุลมิถุน ตุลมิถุน มังกรพฤษภแล้วก็มีนอาจจะเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณเนาะ โอเค คำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณเหรอ ดูตัวคุณจะเป็นคนที่ picky แปลว่า เป็นคนที่เลือกเยอะ ดูเป็นคนที่เลือกเยอะนิดนึง ไม่นิดนึงเลือกเยอะมาก เลือกเยอะมากเกี่ยวกับทุกๆสิ่ง <laughs> ไม่เกี่ยวกับอะไรบ้าง ไม่เฉพาะเจาะจงทุกสิ่ง มันจะเป็นเรื่องอาหารการกิน ทุกสิ่ง คือคุณเป็นคนที่เลือกกับทุกสิ่ง เพราะว่าคุณเป็นคนที่ ค่อนข้างแคร์นิดนึงกับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คุณเป็นคนที่ค่อนข้างแคร์กับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นคนที่ สองเหรียญเขาเรียกอะไรวะ เป็นเหมือนการ balance อะ การ balance โลเลลังเล หรือบางคนอาจจะต้องเลือกหรือตัดสินใจอะไรบางอย่าง และตอนนี้คุณกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาทางไหนดี จะซ้ายหรือจะขวา จะหนึ่งจะสองจะสามอันนี้เอาไหนดี อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า mood ที่ได้เนี่ยไม่ได้มีความสุขนะ แล้วก็ไม่ได้ทุกข์มัน feel ประมาณแบบ ก็เป็น mood เฉยๆ ไม่ได้ happy ไม่ได้ทุกข์อะไร ประมาณนั้น แต่เลือกดีๆนะ สิ่งที่จะเลือกเลือกดีๆ โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปี ก่อนจะจบปีนี้ จักรวาลจะเหวี่ยงใครเข้ามาในชีวิตหรือเปล่า มา เว Ten of Swords The Hermit Six of Wands Judgment คุณไปพูดอะไรไว้หรือเปล่า มันเป็น energy ทั้งแบบว่าจะส่งหรือไม่ส่ง เป็นฟีลแบบทั้งจะส่งทั้งจะไม่ส่ง เหมือนคุณแบบว่า ยังไงอะ เหมือนเคย มันเป็น energy feel ประมาณตีกัน อาจจะเป็นชาวกลุ่มหนึ่งที่ ไปขอให้มี แต่ชาวกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าไม่อยากมีอะ ขอตังก่อน อะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณเคยไปพูด เคยไปบอก เคยไปแบบขออะไรบางอย่างไว้อะ เคยพูด แล้ว energy คุณอะ มันดึงดูด มัน attract แบบนั้น มันทำแบบนั้น มันก็เลยแบบว่า ดูจะส่งแหละ ไม่ส่งแหละ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สำหรับบางคนถ้าใคร ยังจมปักอยู่กับอดีต ไม่ว่าจะเรื่องไหนๆก็ตาม ถ้าคุณยังจมปักอยู่กับอดีต คุณจะไม่เจอเขา คุณต้อง move on ก่อน คุณต้อง บาดแผล ฮิลบาดแผลของคุณก่อน แล้วเดี๋ยวคุณจะได้เจอเขา ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม King of Wands แต่การงานดีนะ การงานดี การงานดี คนคนนี้จะเข้ามาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่ flirty ดูเจ้าชู้ flirty อ่ะแบบเขาเป็นคนที่เข้าหาเก่งแล้วเขาเป็นคนที่มี passion ไพ่มีอะไรจะบอกหรือเปล่า สามเหรียญกับหัว ก็ไม่เท่ากับหัวสามดาบหัวตั้งหนึ่งเหรียญ หัว ตั้งแปดถ้วย โอ้โอเค โอเค <coughs> ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะ มันดูจะมีเข้ามาแน่ๆแหละ มันดูจะมี มันเหมือนว่า energy คุณ attract อะไรอยู่ คุณรู้ตัวไหมว่าคุณ attract อยู่ ถ้าเกิดคุณรู้ตัวว่าคุณ attract อะไรอยู่นั่นแหละ มันก็จะสิ่งนั้นมันก็จะเข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นทำ energy ตัวเองให้ดี ทำ energy ตัวเองให้พร้อม แล้วก็ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเนี่ย ก็ ระวังให้ระวังเรื่องการพูดการจาหน่อยก็ดีในช่วงนี้ แล้วก็ คือรู้สึกว่าคุณมีแผลอะไรอยู่ในใจแน่ๆ เพราะว่าสามดาบมันขึ้นมาอย่างเงี้ย คือน่าจะมีแผลอะไรอยู่แน่ แล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะ คุณอย่างแรกอ่ะ คุณจะต้อง move on ก่อน คุณจะต้อง move on จากอดีตที่ทำให้คุณแบบว่า ที่ทำให้คุณเป็นสามดาบอ่ะ คุณจะต้อง move on จากอดีตที่ทำให้คุณเป็นสามดาบ แล้วก็หรือไม่ก็อีพวกห้าถ้วยอะไรเงี้ย คือคุณจะต้อง move on จาก อีสองอย่างนี้ก่อน คุณจะต้อง move on จากอีสองอย่างนี้ก่อน ให้คุณเป็นเก้าถ้วยก่อน ให้คุณมีความสุขก่อน ให้คุณแบบว่าอยู่ในด้วยตัวเอง ให้คุณแบบ ฮิวแผลใจเรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวคนคนนั้นเขาจะตามมา ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตามมาไม่ทัน ถ้าพูดถึงเรื่องแบบว่า ถ้ามันจะเจอยังไงมันก็จะเจออยู่แล้ว ต่อให้แบบว่าเราจะต่างกันมากขนาดไหนยังไงมันก็จะเจออยู่แล้ว แล้วก็สิ่งที่คุณต้องระวังก็คือ ต้องเตรียมตัวรับมือสถานการณ์ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ เพราะมันเร็วแบบปุบปับฉับพลันมาก ถ้าเกิด คุณเตรียมตัวไม่พร้อม ถ้าเกิดคุณเตรียมตัวไม่พร้อมแน่นอนความสัมพันธ์จบ แต่ถ้าเกิดอย่างไงดีถ้าเกิดคุณ ตั้งตัวไม่ทัน ตั้งรับแรงกระแทกไม่ทันอย่างเงี้ยความสัมพันธ์จบแน่นอน แต่ถ้าเกิดคุณแบบโอเค ฉัน handle ได้ ฉันแบบว่าฉันดูแลมันได้ เดี๋ยวความสัมพันธ์มันจะไปต่อ แล้วมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ steady มากๆ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่มี power เป็นคนที่ leader นะ เป็นคนที่มี leader คือ พูดง่ายๆสองแบบก็คือ ถ้าเกิดคุณ ตั้งรับความสัมพันธ์นี้ไม่ทัน เขาจะเป็นคนที่คุณเกมคุมเกม แล้วเขาจะเป็นคนที่แบบดูเป็นคนที่แบบ สั่งอะชอบสั่งจู้จี้จุกจิกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในทางกลับกัน ถ้าเกิดคุณรับมือทันแล้วคุณแบบว่า ถ้าคุณแบบยังไงดีอะรับมือทันแล้วแบบ รับมือได้แบบว่า คุมเกมไม่ให้ความสัมพันธ์มันเลยเถิดไปเร็วเกินไปอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบโอเคเขาก็จะเป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่งอะไรเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมขึ้นอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ใกล้แล้วแหละเดี๋ยวคุณก็จะได้พูดคุยกับเขาแล้วแหละกับคนคนนี้10ถ้วย10ถ้วยแล้วก็7เหรียญ เดี๋ยวนะ แล้วก็อยากบอกหนึ่งว่าคนคนนั้นอ่ะเป็นคนที่โสดนะเขาเป็นโสดเขาไม่ได้มีครอบครัวอยู่แล้ว เขากำลังมองหาอยู่ ประมาณนี้ ความสัมพันธ์จะชัดเจนแล้วก็แต่ถ้าเกิดได้คบกันลงเอยกันแล้วก็นั่นแหละมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวความสัมพันธ์ที่ยาวนานบางคนอาจจะเป็นเนื้อคู่เลยก็ได้ ใครจะไปรู้ โอเคขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย